เรียนท่านผู้ปกครอง ครูที่ปรึกษาวิทยาลัยเทคนิคสงฆ์ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มีเรื่องที่จะนำเรียนแจ้งเกี่ยวกับ ขั้นตอนการดำเนินการเพื่อรับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาได้สั่งการด่วนให้วิทยาลัยได้ดำเนินการ การรับวัคซีนให้กับนักเรียนนักศึกษา นะครับด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับในปัจจุบันเนี่ย ได้ส่งผลกระทบในวงกว้างอย่างรวดเร็ว นะครับ ประเทศไทยจึงมีนโยบายให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ให้กับนักเรียนนักศึกษา เพื่อลดความรุนแรงและเสียชีวิตจากการป่วยด้วยโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา เพราะฉะนั้นวิทยาลัยจะต้องดำเนินการ ดังนี้นะครับ 1. เพื่อจัดเตรียมข้อมูลรายชื่อนักเรียนนักศึกษานะครับ 2. วิทยาลัย ศึกษาซักซ้อมทำความเข้าใจให้บุคลากรในสังกัด เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน โควิด -19 และทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษา 3. สถานศึกษาจัดประชุมเพื่อทำการ เข้าใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับผู้ปกครอง นักเรียนศึกษาได้รับทราบ และเชิญผู้ปกครองลงนามแจ้งความประสงค์หรือยินยอม ให้นักเรียนศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีน โควิด -19 4. สถานศึกษาสรุปจำนวนรายชื่อนักเรียนศึกษาที่ประสงค์จะรับวัคซีนโควิด -19 5. สถานศึกษานำส่งบัญชีรายชื่อนักเรียนศึกษาที่มีความประสงค์จะรับวัคซีนโควิด -19 ให้กับอาชีวศึกษาจังหวัด 6. อาชีวศึกษาจังหวัดนำส่งบัญชีรายชื่อ นักเรียนศึกษาที่มีความประสงค์จะรับวัคซีนโควิด -19 ให้กับศึกษาธิการจังหวัด เพื่อวางแผนและกำหนดการฉีดวัคซีนกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต่อไป 7. สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแจ้งกำหนดการฉีดวัคซีนให้กับสถานศึกษาทราบ 8. สถานศึกษาแจ้งกำหนดการฉีดวัคซีนให้กับผู้ปกครองนักเรียนศึกษา นะครับ นี่คือภารกิจที่วิทยาลัยต้องดำเนินการตามขั้นตอนนี้ เพราะฉะนั้น ก็เรียนท่านผู้ปกครองว่าการฉีดวัคซีนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง เพราะจะต้องรองรับการเปิดภาคเรียน ของวิทยาลัยต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่ผู้ปกครองจะต้องตัดสินใจ และก็ มีความประสงค์ของผู้ปกครองให้กับนักศึกษาในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนนิดหนึ่งว่า โรคโควิด -19 เกิดจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งการติดเชื้อในเด็กสามารถมีอาการได้หลากหลายตั้งแต่ไม่มีอาการเลย จนถึงปอดอักเสบรุนแรงหรือเสียชีวิต90%ของผู้ป่วย เด็กติดเชื้อมักมีอาการไม่รุนแรง โดยพบอาการเพียงเล็กน้อยเช่นไข้ ไอ ปวดกล้ามเนื้อ และมีเพียง5%ของผู้ป่วยเด็กติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงหรือวิกฤตเช่น ปอดอักเสบรุนแรง ระบบหายใจหรือระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว รวมถึงภาวะอักเสบหลายระบบในเด็ก ภาวะแทรกซ้อนมักพบในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูงเช่น เด็กเล็กอายุน้อยกว่า 1 ปี ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไต โรคปอดเรื้อรัง หรือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ในประเทศไทยพบว่าแม้จะมีการติดเชื้อในเด็กอายุน้อยกว่า 18 ปี ในสัดส่วนที่สูงขึ้น แต่ผู้ป่วยเด็กที่ติดเชื้อโรคโควิด -19 ส่วนใหญ่มักมีอาการไม่รุนแรง และมีอัตราการเสียชีวิตน้อยมาก วัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกัน การเจ็บป่วยจากโรคโควิด -19 ในระดับสูง สามารถช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ การฉีดวัคซีนอาจป้องกันแบบไม่รุนแรงหรือไม่มีอาการไม่ได้ ดังนั้นผู้ที่ได้รับวัคซีนจึงยังอาจจะติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ได้ จึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำแนะนำและมาตรการอื่นๆ ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเช่น สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ ลงทะเบียนเมื่อเข้าไปยังสถานที่เป็นต้น สำหรับวัคซีนโควิด -19 ในขณะนี้เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2564 ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทย ให้ใช้ในผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป มีเพียงชนิดเดียวได้แก่ วัคซีนไฟเซอร์ และได้ผ่านการเห็นชอบให้ใช้วัคซีนดังกล่าวจากอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิป้องกันโรค โดยวัคซีนนี้เป็นวัคซีนชนิด mRNA ของบริษัทไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทค ซึ่งเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถป้องกันการนอนโรงพยาบาลเนื่องจากการป่วยหนักและเสียชีวิตได้ มีข้อบ่งชี้ในการให้วัคซีนในบุคคลอายุ 12 ปีขึ้นไป โดยฉีดเข้ากล้ามเนื้อ 2 ครั้งห่างกัน 3-4 สัปดาห์ และมีข้อห้ามในการรับวัคซีนไฟเซอร์ได้แก่ บุคคลที่มีอาการแพ้อย่างรุนแรงในการฉีดวัคซีนเข็มแรก บุคคลที่แพ้วัคซีนและสาร ที่เป็นส่วนประกอบของวัคซีนอย่างรุนแรง ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 12 ปี ผู้ที่มีความเจ็บป่วยเฉียบพลัน และหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ น้อยกว่า 12 สัปดาห์ ผู้ที่ประสงค์รับวัคซีนไฟเซอร์ควรมีการเตรียมตัวก่อนรับวัคซีนไฟเซอร์ได้แก่ ปฏิบัติตัวตามปกติ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายตามปกติ ทำจิตใจให้ไม่เครียดหรือวิตกกังวล หากเจ็บป่วยไม่สบาย ควรเลื่อนการฉีดออกไปก่อน ผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ สามารถรับวัคซีนได้ รับประทานยาประจำได้ตามปกติ ยกเว้นโรคที่มีความเสี่ยงที่อาจ อันตรายถึงชีวิต โรคที่ยังควบคุมไม่ได้ มีอาการกำเริบ หรืออาการยังไม่คงที่เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคทางระบบประสาทเป็นต้น ในผู้ที่ไม่แน่ใจหรืออาการยังไม่คงที่ ควรให้แพทย์ผู้ดูแลเป็นประจำประเมินก่อนฉีด และมีประจำเดือน ไม่เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีน จากการศึกษาผลข้างเคียงของการฉีด วัคซีนไฟเซอร์ ในเด็กและวัยรุ่นพบว่า มีความปลอดภัยสูงไม่แตกต่างกับการฉีดในประชากรกลุ่มอายุอื่นๆ โดยผลข้างเคียงที่พบบ่อยได้แก่เจ็บ ในตำแหน่งที่ฉีดอ่อนเพลีย ปวดศีรษะหรือมีไข้ มักพบผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 มากกว่า หลังจากการฉีดเข็มแรกเล็กน้อย ส่วนมากอาการไม่รุนแรงและหายไปได้เองในวันสองวัน หากพบอาการดังกล่าวแนะนำให้รับประทาน ยาพาราเซตามอล และควรงดออกกำลังกายหลังได้รับฉีดวัคซีน 1 สัปดาห์ แม้ว่าวัคซีนเหล่านี้จะได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ว่ามีความปลอดภัย และให้ใช้ได้ แล้วแต่ก็ตาม แต่ การฉีดวัคซีน ก็ยังสามารถทำให้เกิดอาการแพ้รุนแรง ซึ่งเป็นปฏิกิริยา ภูมิแพ้แบบเฉียบพลันโดยมากมักเกิดภายใน 5-30 นาที หลังจากการฉีดวัคซีน อาการแพ้รุนแรงมักมีอาการ ทั่วร่างกายหรือมีอาการแสดงหลายระบบเช่น หอบเหนื่อย หลอดลมตีบ หมดสติ ความดันโลหิตต่ำ ผื่นลมพิษ ปากบวม หน้าบวม คลื่นไส้อาเจียน หรืออาจมีความรุนแรงถึงชีวิต จึงจำเป็นต้องสังเกตอาการหลังจากการฉีดอย่างน้อย 30 นาที ในสถานพยาบาลหรือสถานที่ฉีดวัคซีนเสมอ จากข้อมูลศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคประเทศสหรัฐอเมริกา ณ วันที่ 11 มิถุนายน 2564 พบรายงานการเกิดภาวะกล้ามเนื้อ หัวใจอักเสบหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบภายหลังการฉีดวัคซีนชนิด mRNA ในผู้ที่มีอายุ 12-17 ปีโดย พบอาการดังกล่าวหลังฉีดเข็มที่ 2 มากกว่าเข็มที่ 1 มักพบในเพศชาย ประมาณ 66.7 รายจากการฉีดวัคซีน 1 ล้านโดส และเพศหญิงประมาณ 9.1 รายจากการฉีดวัคซีน 1 ล้านโดส โดยอาการมีที่พบเช่นการเจ็บหน้าอกหายใจไม่อิ่มหรือใจสั่น อย่างไรก็ตามจากการติดตามผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบในระยะสั้นพบว่าส่วนใหญ่ สามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ภายหลังการรักษา หากผู้รับวัคซีนเกิดอาการไม่พึงประสงค์หรือไม่แน่ใจว่าอาการดังกล่าวเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือไม่ควรแนะนำให้ผู้ปกครอง ผู้รับวัคซีนปรึกษาแพทย์เพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีอาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรง และเกิดขึ้นในช่วง 4 สัปดาห์หลังฉีดวัคซีน และหากฉีดวัคซีนแล้วมีปฏิกิริยาแพ้รุนแรงเช่น มีผื่นทั้งตัวหน้าบวมคอบวมหายใจลำบากใจสั่น วิงเวียนหรืออ่อนแรงหรือมีอาการค่อน แขนขาอ่อนแรง รวมถึงหากมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหายใจเหนื่อย หรือหายใจไม่อิ่มใจสั่น ซึ่งเป็นอาการที่สงสัยภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบควรรีบไปพบแพทย์หรือโทร 1669 เพื่อรับบริการ ทางแพทย์ฉุกเฉินนะครับนี่เป็นเอกสารที่ทางผู้ปกครองจะต้องอ่านให้ละเอียดนะครับและเอกสารนี้ก็จะแนบไปใน ระบบนะครับที่ผู้ปกครองจะต้อง ลงในชื่อในเอกสารประสงค์ของผู้ปกครองให้บุตรหลานได้ฉีด วัคซีนไฟเซอร์ยินยอมมาด้วยนะครับจะเป็นเอกสารที่เราแนบไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารนี้จึงเป็นเอกสารที่สำคัญยิ่งนะครับงั้นผู้ปกครองจะต้องปริ้นนะครับให้ลูกส่งเป็นไฟล์ Word มาหรือให้แคปหน้าจอส่งมาให้กับครูที่ปรึกษานะครับเอกสารนี้เป็นเอกสาร แนะนำนะครับการฉีดและก็ คุณสมบัติของวัคซีนไฟเซอร์ที่จะให้กับนักศึกษาซึ่งให้ผู้ปกครองได้ตัดสินใจก่อนลงชื่อนะครับรับรองการฉีดประสงค์ให้บุตรหลานฉีดวัคซีนหรือไม่ประสงค์นะครับ ในการฉีดวัคซีนนั้นนะครับตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับนำเรียนว่า จะฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้นะครับก็ต้องดูสภาวะร่างกายของลูกหลานของท่านว่า อยู่ในภาวะใดนะครับ การรับวัคซีนนั้นจะต้องดูสุขภาพนะครับ แล้วก็การรับ หรือไม่รับเนี่ยนะครับ ก็ให้นักเรียนศึกษาผู้ปกครองนะครับ ได้ลงชื่อให้เรียบร้อยนะครับ รับหรือไม่รับนะครับ ถ้าไม่รับนะครับ กระทรวงการจัดการให้นโยบายว่าการมาเรียนก็ต้องอาจารย์ผู้สอนก็ต้องจัดการการศึกษาอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่รับวัคซีนนะครับ ส่วนคนที่รับวัคซีนก็เข้าเรียนห้องเรียนได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญยิ่งของกระทรวงศึกษาธิการที่ให้มานะครับ ก็มีตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญต่อผู้ปกครองคือแบบคัดกรองก่อนรับการรับวัคซีนโควิด -19 นะครับสำหรับนักเรียน ตอนนี้ก็แนบไปแล้วนะครับ เป็นคำชี้แจงให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลนะครับ ติ๊กว่านักเรียนอายุไม่ถึง 12 ปีหรือไม่นักเรียนมีประวัติแพ้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็ผู้ปกครองก็ลงนามไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเอกสารก็อยู่ในระบบแล้วนะครับนะใน 2-3 แผ่นนี้นะครับเป็น เอกสารที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ส่งให้กับครูที่ปรึกษา และครูศึกษาจะเก็บรวบรวมให้กับงานสวัสดิการเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้นะครับ ส่งให้กับอาชีวศึกษาจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้น จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนอย่างช้าสุดนะครับ ก็คือภายในวันที่ 23 ไม่เกิน 15 นาฬิกานะครับ ข้อมูลจะต้องถึงมือครูศึกษานะครับ ไม่ลูกหลานของท่านก็จะตกหล่นนะครับ รายชื่อ ก็จะไม่ได้รับวัคซีนตามไทม์ไลน์นะครับ นะไทม์ไลน์ ของการฉีดวัคซีนนะครับ จะเรียนนิดว่าวันที่ 10 ถึง 7 กันยาเนี่ยวิทยาลัยหรือนักศึกษาจัดเตรียมรายชื่อแล้วนะครับ ตอนนี้จัดเตรียมรายชื่อ นะครับ 2 ก็วันที่ 17 ถึงวันที่ 22 กันยาเนี่ยวิทยาลัยก็จะทำความเข้าใจเนี่ยทำความเข้าใจผู้ปกครองนะครับ ให้ข้อมูลกับผู้ปกครอง ในการฉีดวัคซีนให้กับลูกหลานของท่าน ในอายุนะครับ 12-18 ปีนะครับ แต่นำเรียนได้ว่าของเรานะครับนะ อายุนักเรียนเราเนี่ยเราตั้งแต่ 15 ถึง 22 ปีเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้นักเรียนฉีดทั้งระดับปชและปสนำเรียนผู้ปกครองนะครับนะลงข้อมูลทั้งระดับปชและปสทุกคนต้องได้รับวัคซีนถ้ามีความต้องการ นะครับ 3 นะครับวิทยาลัยก็เชิญผู้ปกครอง นะครับ ผู้ปกครองหรือชี้แจงผู้ปกครองวันนี้นะครับ ประสงค์เก็บ หนังสือประสงค์ความยินยอมให้กับนักเรียนศึกษาในการฉีดวัคซีนนะครับ เราไม่ต้องมาวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้เราส่งทางระบบเป็นไฟล์ Word ให้กับคุณครูหรือเป็นการแคปหน้าจอนะครับ ส่งหนังสือยินยอมกลับมาให้กับครูศึกษารับทราบว่ายินยอมให้ลูกหลานของท่านฉีด หรือไม่ฉีดก็ต้องส่งหมดนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็ วันที่ 25 นี้นะครับทางศึกษานำส่งบัญชีรายชื่อ นะครับ จะรับวัคซีนไฟเซอร์นะครับไปที่อาชีวศึกษาจังหวัดนะครับ วันที่ 6 ก็ ท่านผู้ในการต่างๆก็ไปจะประชุมสรุป นะรายชื่อนักเรียนทั้งหมดนะครับนะ วันที่ 28 ถึง 30 นะครับก็วางแผนการเข้ารับการวัคซีนและกำหนด การฉีดวัคซีนแต่ละวิทยาลัยไปนะครับแล้วก็ วันที่ 1 นะครับ ก็จะรับทราบ 1 ตุลาคมจะรับทราบว่าการฉีดวัคซีนและการ ฉีดที่ไหนเตรียมสถานที่ที่ไหนยังไงก็จะแจ้งผู้ปกครองทราบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่ 4 ตุลาคมเริ่มฉีดวัคซีนให้แก่นักเรียนศึกษาของเรานะครับนี่เป็นไทม์ไลน์นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ผู้ปกครองนะครับได้ดำเนินการนะครับอย่างเร่งด่วนด้วยเพราะว่า ทาง สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาเองก็สั่งการมาเร่งด่วนนะครับเพื่อรองรับการเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2 นี้นะครับก็นำเรียนว่าให้ท่านผู้ปกครองได้ลงชื่อยินยอมกลับมาวิทยาลัยอย่างเร่งด่วนเพราะว่าเราจะต้องส่งรายชื่อนะครับแล้วก็ ให้เข้าใจว่า ทางวิทยาลัยเองก็เป็นห่วงนักเรียนศึกษาของเรานะครับที่เรียนออนไลน์ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเรียนนะครับก็อยากจะให้ ทำการเปิดเรียนตามปกตินะครับทางปกติเพื่อที่จะให้นักเรียนศึกษาได้เรียนตามปกติเพราะฉะนั้นการรับวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญนะครับตอนนี้ครูบาอาจารย์เองก็ฉีดกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางครูเองทางนักเรียนเองนะครับก็ต้องได้รับการฉีดนะครับอย่าง ต่อเนื่องทั้งเข็ม 1 เข็ม 2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อรักษาโรคแล้วก็เปิด วิทยาลัยได้ตามปกตินะครับก็นำเรียนผู้ปกครองเพื่อให้รับทราบและก็ดำเนินการตามวันเวลา ที่ผมได้นำเรียนในเบื้องต้นนี้นะครับขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับสวัสดีครับ